สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ซอยพญาตัง เจ็ดทับสอง หมู่ที่ สิบ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ และกำลังเดินเข้าไปในซอยนะคะ เราจะไปดูทาวน์เฮาส์ใจกลางเมืองจันทบุรี ราคาเพียง หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท ใกล้กับโลตัสจันทบุรี ใกล้ตลาดเจริญสุข ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ มีความกว้างประมาณ หก เมตรค่ะ ทาวน์เฮาส์ของเราอยู่ไหนนะ อยู่ด้านขวาค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นห้องเช่านะคะ บริเวณนี้ไม่ได้เป็นที่ที่น่ากลัวค่ะ มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะ เราเจอแล้วทาวน์เฮาส์หลังที่หนึ่ง หลังที่สอง หลังที่สาม ทั้งหมดมีคนอาศัยอยู่นะคะ แต่หลังที่ออยจะพามาดูคือหลังนี้เลยค่ะ หลังที่สี่นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ซอยตันนะคะ ตรงนี้คือบ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่งสาม นะคะ ข้างหลังเขียวๆเนี่ยรอการพัฒนาค่ะ มันไม่ใช่ซอยตันแน่นอน หน้าบ้านนะคะ เป็นโรงจอดรถนะคะ กว้าง สามคูณหก เมตร ตัวบ้านกว้าง ห้า เมตร ลึก ยี่สิบ เมตรค่ะ รถเนี่ยสามารถจอด Ford Ranger ได้สบายๆ หนึ่งคันเลยนะคะ ทางโครงการของเรานะคะ ก็มีการปูกระเบื้องให้นะคะ หน้าบ้านฟรีไปเลยเต็มพื้นที่ สามารถเอาพื้นที่เนี่ยไปใช้สอยอย่างอื่นได้ แล้วบ้านนะคะ เป็นสไตล์ Nordic Minimal นะคะ เป็นโทนที่กำลังมาแรงเลยแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เข้าไปดูในบ้านกันเถอะ ในบ้านจะเป็นไงบ้าง ห้องโถงจะสวยไหมนะ อุ๊ย ลืมถอดรองเท้า ต้องถอดใช่ไหม อ๋อ ถอด ถอดก็ได้ เดี๋ยวบ้านเลอะเนาะ เออ เท้าเราก็ยิ่งสะอาดอยู่ด้วย แป๊บหนึ่ง ข้างบนนะคะ คือสไตล์นอร์ดิกนะคะ สวยเลยแหละ เข้าไปดูกัน เข้าไปดูแล้วนะคะ อ่ะ เชิญตากล้องค่ะ ระวังนะคะ ประตูกระแทกหน้านะคะ เมื่อเดินเข้าไปถึงนะคะ จะเจอห้องโถงซึ่งมีขนาด ขนาดไหนคะ ขนาดกว้าง สามคูณห้า เมตรนะคะ มีไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้ ทั้งหมดได้หลายสีเลยนะคะ สีเขียวใช่ไหมคะ แบบหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แบบหนึ่งจะเปลี่ยนสีแดง อ้าว มีรีโมทเปลี่ยนได้เหรอ ถ้าวันไหนว่างๆเซ็งๆนะคะ เราสามารถเปลี่ยน เอ่อ ฝ้าของเราได้ เอาสีแดง เอาสีเขียวเนี่ย ว่างๆก็กดเล่นทั้งวันเลยค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ประหยัดไฟด้วย โอเค ไม่เล่นแล้ว เอาคืนก่อน เอาคืนก่อน รีวิวบ้านแป๊บหนึ่ง เมื่อเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นทางเดินขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ มองไปด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนนะคะ สองห้อง เรามาดูห้องแรกก่อน ห้องแรกนะคะ เป็นห้องนอนขนาด สามจุดห้า คูณ สี่ เมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งปลั๊กไฟฟ้าให้ สาม จุดค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ประตูก็เป็นประตูแบบอย่างสวยอะ แล้วก็มีกุญแจให้ สาม ดอกนะคะ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ มีความกว้างประมาณ สามจุดห้า คูณ สี่ เมตรโดยประมาณนะคะ ห้องกว้างโปร่งโล่งสบายนะคะ เดี๋ยวดูปลั๊กไฟให้นะคะ อ่า ตรงนี้มีเจอแล้ว หนึ่ง จุด และตรงนี้นะคะ ใกล้หน้าต่างอีก หนึ่ง จุด และต่อไปอีก หนึ่ง จุดอยู่ไหนนะ อีกหนึ่งจุดอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง นี่คืออีกหนึ่งจุดนะคะ รวมทั้งหมดแต่ละห้องจะมีสามจุดด้วยกันปลั๊กไฟ เดินออกมาหลังบ้านก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำของเราใช้สุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคะ มีอ่างล้างหน้า มีสุขภัณฑ์ มีฝักบัว แล้วก็มีกระจกกั้นนะคะ กันน้ำกระเซ็น ทางด้านหลังก็จะเป็นส่วนของห้องซักล้างนะคะ ข้างหลังก็จะวิวธรรมชาติเขียวๆสบายตานะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะทำการต่อเติมให้แล้วค่ะ เป็นหลังคาต่อเติมให้นะคะ แล้วก็จะมีแถมซิงค์ล้างจาน เคาน์เตอร์ครัวให้ค่ะ ราคานะคะ เพียง หนึ่งจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคะ ช้าหมดอดนะคะ เพราะว่าหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วปิดประตูแป๊บหนึ่งเผื่ออะไรเข้ามา ฟรีค่าโอน ฟรีกระเบื้องโรงจอดรถและหน้าบ้าน ฟรีกระเบื้องหลังบ้าน พื้นที่ซักล้างนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบ้านกัน นี่คือนำเสนอเลยไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้หลายสีมากๆ ลองมาเล่นกันดูนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะอยู่คนเดียว เพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านเยอะ และโคมไฟที่เราคัดเลือกให้ก็เป็นโคมไฟที่เหมาะกับสไตล์ Nordic Minimal แล้ว และนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าตู้ไฟนั่นเอง ตู้ไฟของเราจะมีขนาด สิบห้า แอมป์นะคะ นี่คือบ้าน Nordic Minimal นะคะ ใจกลางเมืองจันทบุรีค่ะ ใครสนใจก็เข้ามาชมได้นะคะ หลังสุดท้ายแล้ว สวัสดีค่ะ